สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ปิดเสียงปุ่มกดนะครับของ Spender TM ห้าสามหนึ่ง DTV Plus นะครับตัวนี้เป็นเครื่องแดงนะครับเครื่องแดงนะครับ รองรับหนึ่งร้อยหกสิบ ช่องนะครับของแบรนด์แพนใหม่นะครับ เสียงปุ่มกดเดี๋ยวผมให้ชมก่อนมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยครับกดตัวไหนก็มันจะตืดตืดหมดเนี่ยครับนะครับบางท่านก็ไม่ชอบนะครับเสียงแบบนี้อยากให้มันเงียบได้ไหมนะครับก็คืออทำได้นะครับวิธีปิดเสียงปุ่มกดหรือเสียงบีบนะครับก็ให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันนะครับกดแช่ไว้นะครับเพื่อจะเข้าเมนูนะครับปุ๊บอ่า เสร็จแล้วนะครับอันนี้เมนูที่สิบหกนะครับกดเครื่องหมายบวกครับไปเมนูที่ยี่สิบสองครับบวกก็คือหมายว่าเพิ่มนะครับอ่าลบก็คือลดลงนะครับอ่าเพิ่มกับลดนะครับไปเมนูยี่สิบสองครับยี่สิบสองอ่าเมนูนี้เลยครับเมนูบีบนะครับ อันนี้มันมีอยู่ห้าระดับนะครับก็อันนี้ดาวก็คือลดลงนะครับเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับเบาลงเรื่อยๆนะครับอ่านะครับ อ่าท่านจะเอาเบาก็ได้ท่านจะปิดเลยก็ได้ครับอ่าปิดเลยก็กดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับปุ๊บให้เป็น off เนี่ยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วได้ off แล้วนะครับให้กดฟังก์ชันนะครับยืนยันครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับอ่ะ เห็นไหมครับไม่มีนะครับไม่มีเสียงตืดตืดตืดแล้วเห็นไหมครับอ่านะครับบางท่านก็อ่าไม่ชอบนะครับอ่าถ้าชอบก็ไปเปิดก็ทำเหมือนเดิมครับ กดแช่ไว้ครับปุ๊บ อ่าอ่ามัน off อยู่นะครับก็กด up เนี่ยครับเลือกเลือกอ่ามันมีหนึ่ง สอง สามอ่าท่านจะเอา อ่าสองก็ได้นะครับอ่ามันมีห้าระดับนะครับอ่านี่ครับห้าระดับนะครับ มันมีห้าระดับนะครับถ้าระดับห้ามันก็จะดังหน่อยนะครับอ่าเอาสักระดับสองก็ได้นะครับอ่าได้ระดับที่ต้องการแล้วให้กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บ ก็เรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับวิธี ปิดเสียงบีบปิดเสียงปุ่มกดนะครับอ่ะ นะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ